ณกรุงราชคฤห์
มีหญิงงามเมือง
นามว่าสิริมา ผู้เลอโฉม ค่าตัวสูงถึงพันกหาปณะต่อคืน เทียบค่าตัวปัจจุบันก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทต่อคืน นางสิริมา งดงามดุจเทพอัปสร จนบัณฑิตและชนผู้มั่งคั่ง ต่างแย่งชิง เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดเพียงชั่วคืนหนึ่ง ภายหลัง นางสิริมาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้ตั้งสลากภัตถวายพระสงฆ์ถึงแปดกอง อยู่เป็นประจำทุกวัน ใบหน้าของนางยิ้มละมุน เปี่ยมศรัทธาในกุศลทาน ครั้งนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ได้ยินเพื่อนพระภิกษุพรรณนาความงามของนางสิริมาเข้า แม้ไม่ได้เห็นหน้า แต่ความกำหนัดก็พลุงพล่านขึ้นในใจ คิดอยากไปพบด้วยตนเอง วันรุ่งขึ้น ท่านจึงขอรับสลากภัตจากเรือนสิริมาโดยตรง แม้ในวันที่โรคภัยรุมเร้า ร่างกายอ่อนแรง สิริมา
ยังให้ทาสี
ช่วยพยุงกายออกมา น้อมมือไหว้พระสงฆ์และสั่งให้บรรจุอาหารลงในบาตรด้วยความเคารพ ความศรัทธาของนางอย่างมั่นคงไม่เสื่อมคลาย ภิกษุผู้ได้ยินกิตติศัพท์นาง ได้เห็นสิริมาในยามป่วย แม้ไร้เครื่องประดับ ก็ยังถูกกิเลสครอบงำ ใจฟุ้งซ่านจนไม่อาจฉันอาหารได้ กลับไปวัดก็วางบาตรทิ้งไว้ อาหารในบาตรค่อยๆบูดเน่า คิดฟุ้งซ่าน จิตไม่สงบ ในคืนนั้น นางสิริมาสิ้นชีวิต องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสให้พระราชาเก็บศพนางไว้ รุ่งเช้าวันนั้น พระเจ้าพิมพิสารจึงรับสั่งให้นำศพนางสิริมาไปวางไว้ที่ป่าช้า เวลาผ่านไปสามวัน พระพุทธองค์ตรัสบอกพระสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงไปดูศพสิริมาเถิด ข่าวนั้นแพร่สะพัดไปทางพระนคร ประกาศก้องว่า ใครไม่ไปดูต้องเสียค่าปรับถึงแปดกหาปณะ มหาชนทั้งหญิงชายจึงหลั่งไหลออกจากเมืองเป็นหมื่นเป็นแสน รวมตามเสด็จพระราชาและพระศาสดาไปยังป่าช้า ในหมู่ภิกษุผู้ติดตามไปนั้น มีภิกษุรูปหนึ่งผู้เคยกำหนัดในสิริมา เขานอนสม อดอาหารอยู่หลายวัน อาหารในบาตรก็บูดเน่า จิตไม่สงบ แต่เมื่อได้ยินเพื่อนภิกษุเตือนว่า ดูก่อนท่าน พระศาสดาจะเสด็จไปดูนางสิริมา ใจที่หมองหม่นก็ตื่นขึ้นทันที รีบล้างบาตร เก็บจีวร แล้วออกเดินทางไปพร้อมหมู่สงฆ์ มหาชนมหึมาเบื้องหน้า พระราชาเสด็จพร้อมด้วยพระพุทธองค์ ผู้ทรงเปล่งรัศมี สงบสว่าง ภิกษุสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ล้อมรอบศพนางสิริมา เมื่อสามวันผ่านไป ร่างสิริมาพองบวม หนอนคลานออกจากทวารทั้งเก้า กลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วป่าช้า พระพุทธองค์ตรัสถามพระเจ้าพิมพิสารว่า มหาบพิตรนั่นใครเล่า พระราชาทูลว่า นั่นคือสิริมา
น้องสาวหมอชีวก
พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น โปรดประกาศให้ชาวเมืองทั้งหลาย ใครให้พันกหาปณะก็รับสิริมาไปเถิด เสียงกลองเป่าดังก้องไปทั่วเมือง แต่ไม่มีผู้ใดเอื้อนเอ่ยว่าจะรับนางไป พระราชาจึงลดราคา ห้าร้อย สองร้อย ร้อยหนึ่ง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบ ห้า หนึ่งกหาปณะ จนถึงที่สุด ให้ฟรีๆ ใครจะรับไปบ้าง แต่มหาชนทั้งหลายก็นิ่งเงียบ ไม่มีแม้สักคนเดียวจะยื่นมือออกไปรับร่างนั้น จากหญิงงาม ผู้มีค่าตัวพันกหาปณะ วันนี้แม้จะให้เปล่า ก็ไม่มีใครเหลียวแล ความจริงปรากฏแก่สายตาทุกคน ร่างกายนี้สักแต่ว่าก้อนสังขารที่เสื่อมสลาย ไม่จีรัง ไม่ยั่งยืน พระพุทธองค์ทอดพระเนตรมหาชน แล้วตรัสขึ้น ด้วยพระสุรเสียงสงบ แต่แผ่วกล้องไปในใจทุกคน
โดยมีใจความว่า
ร่างกายนี้งามเพราะเครื่องประดับภายนอก แท้จริงแล้วเป็นเพียงโครงกระดูกสามร้อยท่อน หุ้มด้วยเนื้อหนังที่มีแผลเป็นนิด มีความขับแค้น มีความเสื่อมสลายอยู่ตลอดเวลา ไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง ไม่ควรหลงมัวเมาเลย ถ้อยคำสั้นๆ แต่ดุจสายฟ้า ฟาดลงกลางใจมหาชน ความจริงที่ทุกคนไม่อยากเผชิญ ได้ปรากฏแจ่มชัดอยู่ตรงหน้าแล้ว เมื่อพระพุทธองค์ตรัสชี้ให้เห็นความไม่เที่ยงของสังขาร จากความงามที่เคยมีค่าถึงพันกหาปณะ กลายเป็นศพที่ให้เปล่า ยังไม่มีผู้ใดรับ ธรรมเทศนานั้นกระทบใจมหาชนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน ดวง ดุจสายฟ้า ฟาดกลางใจ ให้สว่างด้วยปัญญา ถึงธรรมาภิสมัย บรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก ส่วนภิกษุผู้เคยกำหนัดในนางสิริมา เมื่อได้เห็นสังขารที่เสื่อมไปต่อหน้า ได้ฟังพระธรรมเทศนาชัดเจน กิเลสทั้งหลายก็ถูกบั่นทอน ละฉันทาราคะได้สิ้น เจริญวิปัสสนาต่อมา จนบรรลุอรหัตผล วันนั้น ป่าช้า
จึงไม่ใช่เป็นสถานที่แห่งความตาย
แต่กลับเป็นสนามแห่งปัญญาที่ส่องสว่างแก่หมู่ชน และภิกษุทั้งหลาย
ข้อคิดธรรมะจากเรื่องนางสิริมา หนึ่ง ความงามไม่จีรัง นางสิริมา ครั้งหนึ่งเคยเป็นหญิงงามเลิศ มีค่าตัวสูงถึงพันกหาปณะ แต่เพียงไม่กี่วันหลังตาย ร่างกายกลับพองบวม เน่าเหม็น ไร้ค่า ให้ใครเหลียวแล ตอกย้ำว่าความงามภายนอกไม่จีรัง สอง ศรัทธาเหนือความงาม แม้ในยามเจ็บป่วย สิริมายังน้อมถวายภัตตาหารด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ความงามแท้จริงจึงอยู่ที่จิตใจที่งดงามด้วยกุศล ไม่ใช่เพียงรูปร่างภายนอก สาม จิตเป็นผู้ปรุงแต่งกิเลส ภิกษุรูปหนึ่งเพียงได้ยินเล่าความงามของสิริมา ก็เกิดความกำหนัดขึ้นมา แม้มิได้เห็นหน้า นั่นคือกิเลสเกิดจากจิตที่ปรุงแต่งเอง แต่เมื่อได้เห็นศพสิริมาเสื่อมสลายต่อหน้า และฟังพระธรรมเทศนา จิตก็ละฉันทาราคะได้สิ้น สี่ ความตายของนางสิริมาคือครู พระพุทธองค์ทรงใช้ศพสิริมาเป็นธรรมสอนมหาชน ให้เห็นสัจธรรมเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จนมหาชนบรรลุธรรมจำนวนมาก ความตายจึงเป็นครูที่ปลุกให้เรามีสติไม่หลงมัวเมาในชีวิต ขออนุโมทนาบุญกับบามปรับธาตุทั้งสี่ ณมาพัฒผู้สปอนเซอร์หลัก สนับสนุนการทำคลิปธรรมะ เผยแผ่เป็นธรรมทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ